ไก่จะหมดแล้ว
เอ้ยอย่าหน่อย
โอ้ย
โอ๊ย ทาทาสวยๆ
ปี ทาดี
ทาดีๆ นี่อ่ะดูในดูดูในนี้สิลูกจะได้เห็นทาเห็นอะ ไปร้องไห้มาเหรอคะน้ำมูกไหลเลย ร้องไห้มาแต่แล้วเรา
ทำไมดาวมันแดง
ก็หนูร้องไห้อ่ะร้องไห้ร้องไห้
ๆอ๋อ
ร้องไห้เสร็จแล้วหนูก็ทาปากเออเก่งน่ารักสวยค่ะ เราต้องสวยอยู่ตลอดเวลาเก่งมากใช่ อืมสวย เลิศ งาม
พูดคำว่าเล่นเหมือนครูหนูเลย
แม่เนี่ยแม่นี่นี่อ่านว่าอะไรคะ พี่เกล
สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อยากไปแล้ว
ไปเร็ว
แม่กุ้งอีกตัวหนึ่งไปเลยหมดแล้วหมดแล้วไปเลยลูก กินให้แม่ตัวหนึ่งหมดแล้วแม่ไปแม่
กินกุ้งตัวนึง
แม่เรียกเขามาเช็คบิลเลย อ้าวก็หนูอยากไปเร็วหนูก็กินกุ้งให้แม่ตัวหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแม่จะได้เรียกเขามาเช็คบิล
เอาไหม
วีจิข้าวทุกอย่าง อาหารทุกอย่างนะลูกอยากกินทิ้งกินขว้างใช่แม่ ตัวสุดท้ายเอง
อ๋อบัวนี่ละ
ไป
จิ ตัวอีกตัวนึง
ตัวเดียวเองลูก
ตัว
เราจะได้ไปกันนี่แม่ยังกินปลาให้หมดเลยดู
อืมข้าวก็หมดแล้วเนี่ย
ดูดิแม่ยังกินปลาให้หมดเลยลูก
หมดเลย
แต่แม่เรียกเขาเช็คบิลเลยคนสวย
เอาแล้วคนเก่ง
เดี๋ยวเราต้องไปจ่ายเงินค่าของเล่นอีกนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวแม่ซื้อขนมอ่ะตอนกลับเราจะได้ไปร้านขนมกัน เอาว่าขนมอ่ะ
เอาไหม
เอาไหมคะตอนกลับจะได้ไม่ต้องรีบ
ไม่ให้รับขนมจากคนเดียวเดียว
นี่ใครอ่ะคนนี้ใคร อ่า
<laughs> วีจิ วีจิ วีจิ
แปลกมาก
วี วีจิแสบนะทุกคนเห็นไหม อะไรนะคะ ข้าวติดผมเหรอคะ
ใช่ใช่ไหมข้าวติดผ
ไหนอ่ะ
ม ข้าวติดผมเดี๋ยวหนูเอาออกให้ ข้าวติดผมอยู่นู่นเนี้ย
จริงเหรอ
ใช่ นี่นี่นี่ นี่
อุ้ยอุ้ยขอบคุณมากค่ะข้าวติดผมอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะลูก
อืม
ตัวเดียวลูก เราจะได้เช็คบิลเลย เช็คบิลเลย
แล้วทำไมพี่เห็นข้าวดิบผมแม่ด้วยเนี่ยเละขนาดเนี้ย
โอ้ ใช่ทำไมหนูไม่เห็นนะพี่เขาเห็นน่ะเขาน่ารักไหมเรากลัวแม่แม่จะไม่สวยพี่ๆเขาเป็นพลังบวกเขาน่ารักมากเลย
ไหนอ่ะ
ตัวเดียว
อืม
เดี๋ยวแม่เรียกละ ถ้าหนูอยากไปเร็วแม่
แม่เดี๋ยวหนูทาลิปให้นะ
ไม่หนูอยากไปเร็วกุ้งตัวสุดท้าย
อื
ตัวสองตัว
ม
เดี๋ยวไม่สวย
รับอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะ
เออ
พี่ยังเหลือชากาแฟในเซฟอยู่แก้วหนึ่ง
ก็ได้ค่ะเอาอีกแก้ว
กาแฟเย็นหรือว่าชาไทยคะ
พี่อ้อยเอาไหมกาแฟ เอากาแฟอะไรคะเย็น เอาเย็นค่ะ กุ้งตัวหนึ่งค่ะ ถ้ากุ้งตัวแม่ยกมือเรียกเลยเช็คบิลแม่ยกพูดให้หนูฟังเลยว่าเช็คบิล เนี่ยข้าวก็เสียดายถ้าเป็นแม่แม่กินหมดนี่แม่พยายามจะกินอันนี้ให้หมดเห็นไหมคะ
พรุ่งนี้ตลอดเลยอะ พรุ่งนี้ตลอดเลยอะ
จะไปไหมคะ ตัวเดียวเองสุดท้ายแล้วนี่อ่ะหนูกินอันนี้แม่กินอันนี้เมื่อกี้แม่ก็กินกุ้งให้ตัวหนึ่งนี่แม่กินช่วยอีกนะเนี่ย พร้อมไหมคะ
เอาไหม
แม่จะได้ยกมือเรียกเขาเช็คบิลค่ะ ไม่ค่ะ
เออ ผมช่วยเรา
นี่ช่วยกันลูก
เฮ้ยกับแม่เขาช่วยแล้วเนี่ยมามาป้อนมา เราช่วยครึ่งหนึ่งก็ได้อะ
เออ
เราช่วยครึ่งหนึ่ง
คนละครึ่งกับพี่อ้อยเก่งมาก เยี่ยม อืม
ไม่อีกครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็กิน
อืมเก่งมากเลยอ่ะ อ่ะ
เยี่ยม
เดี๋ยวแม่แม่เช็คบิลค่ะ
มีสมาชิกไหมคะ
ไม่มีค่ะลูก
สนใจสมัครไหม
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณมากนะคะเห็นไหม ตกลงตามที่เราคุยกันทุกอย่างเห็นไหมหนูกินปุ๊บแม่ยกมือเลยเรียกเช็คบิล
เก่ง
เก่งที่สุดลูก
สุดยอด
กาแฟเย็นในเซต
ขอบคุณค่ะ
น่าดี
เก็บจานว่างได้เลยไหม
ได้เลยค่ะลูก
เก่งมาก
เก่งที่สุดเลยอ่ะเห็นไหม
อะไรไม่รู้นี่น่ารักเนาะ
อุ๊ยพุดดิ้ง
ไม่ใช่เอาจริงๆมันนึงอ่ะ
อีกคำหนึ่งค่ะ
ไหนบอกว่าพี่อ้อย
นี่
นี่ไงมันยังไม่ครึ่งมันยังไม่
คนละครึ่งค่ะมันยังไม่ครึ่งเลยค่ะลูก
อีกคำหนึ่ง
มันยังไม่ครึ่งค่ะลูก
เนี่ยมันยังไม่ตัวมันยังไม่ไปเลยเนี่ยตรงเนี้ยทำเนี่ยไปเลยครึ่งเลย เออ อืมสุดยอด
เก่งมากแค่นี้แหละเรื่องจบ
ไปนั่งกับแม่แม่
เรื่องจบเก่งที่สุดนะชักมือ เอาไปเล่นเลยลูกไป ไปเลยค่ะ ไปนะ ได้ค่ะสแกนจ่ายนะคะ ค่ะยอดอยู่ที่สองพันหนึ่งร้อยค่ะ ไป
ห้าร้อย
เยอะกว่านั้นค่ะ
เก้าร้อย
หลักพันค่ะวีหลักพันหลัก
เยอะกว่านั้นค่ะ หลักพันค่ะ
เก้าพัน
เลขอะไร ไม่ไม่หลักพันดูก่อนว่าเลขอะไร
โอ้ยไม่ใช่ค่ะ
เลขอะไรคะเลขข้างหน้าเลขอะไรคะ
ศูนย์
ไม่ข้างหน้าเลยค่ะดูดีๆ เลขอะไรคะ
สอง
สองอะไรคะ
สองร้อย
หลักพันนะคะหลักพันค่ะหลักพัน
อ่านไม่เป็น
พันไง สองอะไร
สองพัน
เออเก่งมาก
แม่
มา
อืมมันใบนะยา อืมใบนะยา
ขอไปไป ห้านาทีห้านาทีค่ะ
นาติอันนี้คนละคำ
ได้ค่ะ
จะได้
ได้ได้
ปืนนี่
ได้ค่ะ
เอาเอาก่อนนะ วิจิ
คำหนึ่งค่ะคำหนึ่งไปเลยคำหนึ่งแม่ลุกเลยลุกเลยกิน ได้ลองอันนี้ก่อนลองก่อนเราต้องลองดูเห็นไหมอร่อยอร่อยไม่ใช่เพราะสีขาวเลยลองกัด
อืม
เห็นไหมอร่อยเพราะอันนี้เลยหนึ่ง
อืม มันต้องกินก่อน
นี่ มะละกอ อร่อยค่ะเห็นปะ
ชอบมาแล้ว
ชอบเลย
ไม่ชอบ
แตงโม นี่มีแตงโมด้วยลูกมีสับปะรด อ่ะแล้วลาพี่ๆค่ะไปไปแล้วนี่แม่ชิ้นสุดท้ายแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วลูก อ่ะขอบคุณค่ะ ชิ้นสุดท้ายแล้วลูก ไปเลยไปไปไปเล่นก่อนไปแล้วไปไปวิ่งจับเลย ไปค่ะ
ไปแล้ว
ไปเถอะไปเลยไม่เป็นไรอยู่นี่อยู่ด้วยกัน แม่อย่าลืมนะเนี่ย
ไปแล้วเขาบอกให้รอ
อาจจะอย่าลืมนะเนี่ย
อืม ไปแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไปเสร็จแล้วค่ะแม่
ได้ค่ะค่ะ เดี๋ยวขอขอจิบน้ำนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ แม่
แป๊บเดียวจะติดคอแล้วเนี่ยรีบ
วิจิวิจิวิจิ น้องรู้จักพลอยลูก น้องรู้จักพลอย
อะดีมาก ใจเย็นนะลูกทำดาวใจเย็น
โอ้ย
หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆอ่ะลองดูลองดูมาหายใจเข้าลึกๆหายใจหายใจลูกหายใจหายใจเข้าลึก
นี่ไม่แล้ว
หายใจเข้าหายใจเข้าลึกๆอ่ะ หายใจออกช้าๆเออใจเย็นใจเย็น
โอ้ยปีแรก
ขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
วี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 เบาๆนะลูกเบาๆนะ เบาๆนะคะ มีหยุดด้วยมีหยุดด้วย
อ่า สบายใจอิ่ม <laughs> หายใจเข้าลึกๆลูกหายใจเข้า หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆหายใจเข้าลึกๆให้พี่อ้อยดูดกาแฟให้ชื่นใจด้วยแป๊บเดียว
พี่จีคะ
พี่พี่พี่อ้อยดู ดื่มกาแฟไปก่อน ให้พี่อ้อยดูดดูดกาแฟก่อน ใจเย็น หายใจเข้าลึกๆนี่ลองทำดูลองทำดูครั้งหนึ่ง <laughs> ไป ปาปาปาไปไปหายใจเข้า
เราลืมมาแล้วมีเค้กสิ
หายใจออก
โดนมาแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราโดนพอดี
หายใจเข้าลึกๆอ่ะ ไป ลาพี่ๆเขาก่อนมาทุจ้าทุจ้าครั้งหนึ่งเราไปละ ไปก่อนนะคะ ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะขอบคุณพี่ๆน้องทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันแม่ ขอบคุณนะคะสวัสดีพี่ๆเขาก่อนลูกโอเคปะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนค่ะ
เราก็ใช้มาขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แม่มีเหรียญไหม
แม่ แม่มีอะไรนะคะ
มีเหรียญไหม
ไม่มีค่ะ
ทำไมพี่อ้อยมีเหรียญไหม
ถ้ามีแบงค์ยี่สิบอยู่ไม่ได้
ถ้าหนู มันนี้อ่ะ
แม่ต้องไปกดเงินอ่ะพี่จิ แต่ขึ้นไปข้างบนมันโอนได้ไง ไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนิดนึง
แต่ยี่สิบห้าสิบและร้อย
อ่ะให้พี่อ้อยออกก่อนแล้วค่อยจ่ายคืนพี่อ้อย
ยังไงอะคะ หมุนอีกทีคะ
ใช่เหรอคะ หุ่นอีกไหมอ่ะ
หมุนเยอะๆเยอะๆเอ้ามันต้องยังไง มันจะคีบตุ๊กตาก่อน
อ่ะอันนี้ร้อยบาทค่ะเอ๊ะใช่ไหม
ใช่ไหม
เมื่อกี้พี่อ้อยจะ
ยี่สิบเอาอีกเหรอ
ใช่ค่ะโห
อ่าร้อยบาท
แพงไปไหมอ่ะลูก
โอ้แพงไปว่า มันหยอดไปแล้วแม่ติ
เนี่ย
อ่ะ
ไม่
ร้อยหนึ่งแน่สแกนได้
เอ้ย อ่า
เมื่อกี้จ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวแม่สแกนทุกคนค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ
เอาเอาโชว์พี่เขาหน่อย
โอ้ยสีดำแมวดำ แมวดำ เอาอีกไหมคะ
อืม
ตัวละร้อยเอาสักร้อยตัวเลยไหมลูก
พอแล้วค่ะ
อืมพอแล้วค่ะ
โอ้ยน่ารักมากนี่แหละคือคำตอบที่แม่อยากได้
อิ่มแล้วหนูอยาก
อันไหน
อืม ตัวละร้อยบาทเอาสักร้อยตัวไหมร้อยตัว
เอาอะไร
แม่แม่
เล่นที่แม่ส่ง
แม่หยอดแม่หยอดให้อีกเอาไหมคะ
แม่ หนูอยากไปเล่นอย่างอื่น
อ่าป่าป่าป่า
แม่อันที่แม่ส่งมาให้ บู
มันอยู่ชั้นบน
วันนั้นน่ะ
ชั้นบนเลยลูก แต่วันนี้เอ่อ อะไรนะแฮป
ชุดกระโปรง
แฮปเปอร์แลนด์ใช่แฮปเปอร์แลนด์เข้าฟรีวันแม่
อ่า
ใช่
จริงเหรอ
จริงค่ะ
แม่ลูกกันสิ
เราเราลืมไงคะ
ไปลูกไปเลยไม่ต้องกลัว
บายบายพี่ๆเขาหน่อยได้ไหมคะ เออไป นี่พี่ๆเขาอยากเขาบอกว่าไม่ไม่
แม่ใช้อะไรยังไงหน้าใสเลย
นะ
อันไหนอ่ะ มันใส่อยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรเลย แหมพอแม่ตามใจให้หน่อยก็ชมว่าแม่หน้าใสอะ